ครับสวัสดีพ่อ FC เหล่าอีกสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ วันนี้วัน อังคารนะครับวันอังคารที่ 26นะครับวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 นะครับวันนี้ ก็ มา ทำภัตตาหารถวายภัตตาหารหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเนาะ ใกล้สิ้นเดือนนะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดือนหน้านะครับเนาะเดือนหน้าก็จะ เป็นเดือนกันยานะครับ ซึ่งวันที่15เดือนกันยาของทุกปีนะครับเนาะ ลูกศิษย์ลูกหานะครับหลวงปู่สุขยโสธโรก็จะมาแสดง มุทิตาจิตนะครับเนาะ เป็นงานวันเกิด หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเนาะ ปีนี้ก็จัดเช่นเดิมนะครับเนาะ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ ทราบข่าวนะครับก็จะมานะครับก็จะมา กราบนะครับมา ร่วม แสดงมุทิตาจิตนะครับกับหลวงปู่นะครับเนาะที่ ได้เคยมา พึ่งพาอาศัยนะครับมา อาบน้ำมนต์นะครับเนาะมาให้หลวงปู่นะครับได้ สะเดาะเคราะห์ อาบน้ำมนต์ให้นะครับเนาะ ครับปีนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะครับเนาะวัน ที่15นะครับกันยานะครับเนาะ วันนั้นก็จะมีโรงทานนะครับจากลูกศิษย์ลูกหานะครับญาติโยมนะครับ ที่เลื่อมใสศรัทธากับหลวงปู่นะครับเนาะก็จะมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน นายทหารนะครับ นายตำรวจนะครับเนาะ ท่านผู้ใหญ่นะครับก็จะมากราบหลวงปู่นะครับมาแสดงมุทิตาจิตด้วยนะครับเนาะก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ว่างนะครับเนาะก็มาร่วมแสดงมุทิตาจิตกับ งานวันเกิดหลวงปู่สุขนะครับซึ่งเป็นงานแสดงมุทิตาจิตนะครับหลวงปู่ก็ ครบรอบ89ปี นะครับในวันที่15กันยา นะครับแล้วก็จะย่าง90ปีแล้วนะครับเนาะ เอาครับ นี่ก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่จะมาร่วมก็เรียนเชิญนะครับก็จะมีโรงทานนะครับมากมายนะครับจากลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมนะครับ แล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคลนะครับ ซึ่ง พิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้นะครับหลวงปู่ก็จะมี เหรียญนะครับเนาะวัตถุมงคลที่จะมอบให้กับ นายทหารนะครับนายทหาร นำไปแจกนะครับทหารหารนะครับเนาะ ของ ทัพภาคที่2นะครับเนาะ เป็นขวัญกำลังใจนะครับเป็นสิริมงคลนะครับให้กับ ทหารหารนะครับเนาะ ที่ ไม่ว่าจะอยู่ทางด้านชายแดนนะครับหรือจะอยู่ที่ ค่ายนะครับก็ ให้ทาง แม่ทัพภาคที่2นะครับหรือทัพภาคที่2นะครับ ได้นำไปมอบ ต่อนะครับเนาะให้กับ ทหารหารนะครับเนาะ เอา ครับส่วน สาวน้อยเพชรบ้านเพลงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับตอนนี้ก็ได้ทราบไปแล้วเนาะว่าใครเป็นพระเอกนางเอกของแต่ละวงนะครับเนาะวันที่30นะครับเนาะ บอสโจก็มีงานนะครับเนาะ ที่จะ ร่วม สนุกสนานกับพ่อพ่อแม่ FC นะครับเนาะ ไปกินอาหารฟังลำ <laughs> กินข้าวแรงฟังลำนะครับเป็นโต๊ะจีน นะครับโต๊ะ ละ 3,500 บาทนะครับ8ท่านนะครับ ส่วน VIP นะครับก็ ไม่ทราบว่าเต็มหรือยังนะครับเนาะ 5,500 นะครับเนาะ โต๊ะ VIP ด้านหน้าสุดนะครับเนาะที่จะ ได้สัมผัสใกล้ชิด โต๊ะอื่นๆก็ได้ใกล้ชิดกับ ศิลปินนักร้องนะครับทั้งสองวงนะครับเนาะนะครับ ก็ ฝากพ่อพ่อแม่ FC นะครับทักไปนะครับที่ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เดี๋ยวก็จะมี แอดมินนะครับเนาะ ก็สอบถามรายละเอียดเข้าไปได้นะครับเนาะว่าเต็มหรือยังนะครับเนาะสำหรับ โต๊ะนะครับ เห็นบอกว่าจองได้ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่28 สิงหานะครับก็อีกไม่กี่วันอีก2วัน เพราะว่าจะได้ทราบนะครับว่าโต๊ะ มีกี่โต๊ะนะครับเนาะ ถ้าไป ในวันงานเลยนะครับมันก็จะไม่มีโต๊ะนะครับสำรองให้ท่านที่จะไปนะครับเนาะดังนั้นก็จองไปก่อนเลยนะครับเนาะเพื่อความชัวร์นะครับ จะได้ไปสัมผัส ไปกิน ข้าวแรงกระทบไหล ศิลปินนะครับนักร้องนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ พ่อพ่อแม่ FC ให้การสนับสนุนและ support นะครับน้อยโดยเฉพาะหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับ ส่วนธนาดลเครือโสมนะครับการชัยวิไลศิลป์นะครับเนาะ ก็ได้แสดง พลังนะครับ Happy Birthday กันไปแล้วนะครับเนาะ <laughs> ครบรอบเท่าไหร่ 50 บ่ 50 ปีบ่ โอ้ ได้ใบแบงค์ ลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งให้ใบแบงค์พ่อกรรชัยเด้นั่น หลายท่านคงจะได้ดูแล้วเนาะคลิปกรรชัยนะครับ หรือพ่อกรรชัยของหลายๆ ท่านหลายๆ คนเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นแหละเนาะ ก็ได้เห็นตัวเลขกันไปแล้วนะครับ ก็เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เป็นแนวทางนะครับเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆ เอาก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการดูในการรับชมในการเสี่ยงนะครับ ก็เป็นดุลพินิจของทุกท่านนะครับเนาะ <laughs> มักกะใส่เลย <laughs> จะต่างประเทศหรือในประเทศก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ เอา 47 42 ว่าซั่น อ้าว พี่น้องเอ้ย ทางเพจเฟซบุ๊กต่างๆ นะครับ ออกเกลียวกราวนะครับ อันนี้ก็มาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ช่องทรง ชาแนล <laughs> ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านไปต่างประเทศก็ <laughs> ใครโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ โอ้ มาเบิ้ลมาอะไรกัน เออ เอา ครับ ส่วนคายอ้อนะครับ คายอ้อ คายอ้อ <laughs> บอสโจก็ฝากไปยังพ่อๆ แม่ FC แหละเนาะ เอา สนับสนุน สนับสนุนกันต่อไปนะครับ ให้ถึง 100 ล้าน ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะครับเนาะ อีกไม่กี่ล้านก็ถึงนะครับเนาะ เอา สนับสนุนนะครับ ตอนนี้ก็เห็นแว่วๆ ว่าจะมีคายอ้อ 2 นะครับ ซึ่งผู้เขียนบทก็กำลังดำเนินการนะครับ เห็นว่าจะสนุกนะครับ และเข้มข้นกว่าภาคแรกว่าอย่างนั้นเนาะครับเนาะ เอ้า ก็คอยติดตามให้กำลังใจครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้และนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องนะครับ เป็นกำลังใจนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงนะครับ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ